สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Maeyingjapan นะคะ ช่องที่เต็มไปด้วยเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่น คลิปนี้มาฝึกฟังแล้วก็พูดตามบทสนทนาที่ร้านขายทาโกยากิกันค่ะ ทาโกยากิฮิโตสึกุดาไซ เอาทาโกยากิหนึ่งที่ค่ะいらっしゃいませ。お召し上がりまでお時間かかりますか？ยินดีต้อนรับค่ะ ใช้เวลานานไหมคะ จนกว่าจะได้ทานいいえ、10分くらいです。ไม่ค่ะ ประมาณ 10 นาทีค่ะ。それでは、ソースをおかけいたします。マヨネーズもおかけいたしますか？งั้น จะราดซอสเลยไหมคะ แล้วก็มายองเนสจะราดด้วยไหมคะ ให้ค่ะ สแตมป์カードお持ちですか？มีบัตรสะสมแต้มไหมคะ いいえ ไม่มีค่ะ それではお作りいたします。ありがとうございました。งั้นจะทำแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ ตรงนี้นะคะ ประโยคด้านบนก็คือทาโกยากิ แปลว่าก็แปลตรงตัวเลยเนาะ ภาษาไทยก็ทาโกยากิ ตัวแป้งผสมกับหมึกยักษ์ แล้วก็อะไรนะคะ กะหล่ำปีตามด้วยขิงดองเนาะ สีแดง นี้ผสมกัน ก็จะเป็นแป้งสำหรับทำทาโกยากิเนาะ ตรงนี้ใครเคยทำทานบ้าง นานๆทีทำ เพราะว่าทำบ่อยแล้วรู้สึกว่ากินเยอะมันก็อืดนะเนาะตรงนี้ แต่ถ้าเกิดคนทำเป็นเก่งๆเนี่ยก็แบบกินอย่างสนุกสนาน เพราะผสมหลายๆหน้านะคะ ตรงนี้ ถัดมาค่ะ ฮิโตสึ แปลว่าหนึ่งที่ หนึ่งชุด กุดาไซ คำนาม แล้วก็ตามด้วยจำนวนที่เราต้องการจะสั่ง แล้วก็ตามด้วยกุดาไซ คือเราจะใช้ที่ร้านอาหาร เวลาร้านแบบอย่างเช่นขายทาโกยากิเนี่ยค่ะ เราก็ไปสั่งได้ ถ้าเกิดเอา2ชุดก็ ฟุตัสึ ทาโกยากิ ฟุตัสึกุดาไซ ส่วนคำว่า อิราชัยมาเซ คิดว่าจะเป็นคำที่ทุกคนคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี เพราะว่าร้านอาหารญี่ปุ่นที่เมืองไทยก็จะมีพูดคำนี้กับลูกค้าใช่ไหมคะ ที่ญี่ปุ่นก็พูดเช่นกันนะคะ เพราะว่าก็คือร้านอาหารญี่ปุ่นเนาะตามธรรมเนียมเนาะ ยินดีต้อนรับค่ะ แล้วถัดมาคำว่า โอเมชิอาการิ แปลว่ารับประทานเป็นรูปยกย่องก็คือพูดกับลูกค้า คือให้เกียรติลูกค้าก็จะเป็นรูปนี้นะคะ ก็มาจากคำว่าทาเบมัสนั่นเอง แต่ถ้าเกิดเป็นร้านค้าเขาก็จะใช้คำนี้ค่ะ โอเมชิอาการิ มาเดะจนกว่าเนาะคำว่าโอจิกังก็คือเวลา มีคำว่าโอนะคำว่าจิกังเป็นการยกย่องให้แก่ลูกค้านั่นเองจิกังคาคาริมัสกะใช้เวลา ไหมอย่างเงี้ยตรงนี้เนาะ ใช้เวลาเท่าไหร่จนกว่าจะถึงเวลาที่เราจะรับประทาน อีก็เป็นรูปปฏิเสธว่าไม่ใช่ตามนั้นตามที่คน ขายเขาถามเนาะเราก็ตอบปฏิเสธไปไม่ใช่นะอะไรเงี้ยถ้าเกิดใช่ก็ให้ นี้แต่ในที่นี้ไม่ใช่คำตอบที่จะตอบว่าให้นะคะเขาถามว่า ใช้เวลาไหมนานไหมกว่าที่คุณจะได้รับประทานเงี้ย ถ้าไม่ใช่ก็ตอบ BA ตรงนี้ กี่นาทีก็ว่ากันไปเพื่อที่ร้านเขาจะได้ บางถ้าเกิดสมมติเป็นร้านเค้กเนี่ยเขาก็จะใส่ตัวแผ่นเย็นเนาะไม่ให้เค้กมันละลายอย่างเงี้ยค่ะแต่ในกรณีที่เป็นทาโกยากินี่ไม่ต้องมีแผ่นเย็นหรืออะไรทั้งนั้นเนาะแต่เขาก็จะได้กะถูกคนที่ทำค่ะร้านนะคะ มีแบบจะใส่ถุงหรืออะไรก็แล้วแต่ร้านเนาะบางคนก็เป็นแบบกล่องปิดอย่างดีหรือส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบถาด ไว้ใส่นะคะบอกเวลาไปจุปึงกุไรเดสประมาณ10นาที แล้วก็เปลี่ยน มาที่คนขายบอกโซเดเดวะงั้น เขาก็จะทำ โซสึก็คือซอสที่ใช้ราด ทาโกยากินะคะตรงนี้คำว่าราดตรงนี้คือเป็นรูปยกย่องก็คือ โอคาเค อิตาชิมัส โซสึโอโอคาเคอิตาชิมัสจะราดซอส แล้วถัดมาก็มายองเนซึโม โมก็คือแปลว่าด้วยมายองเนซึก็คือมายองเนสนะคะมายองเนซึโมโอคาเคอิตาชิมัสกะ ก็คือคนที่ร้าน คนขายเขาก็จะถามลูกค้าว่าจะราดซอสแล้วก็ราดมายองเนสด้วยไหม ถ้าโอเคเราก็ให้ ถ้าในกรณีที่เราไม่ต้องการให้ราด มายองเนสเนาะเราก็จะพูดไปว่า มายองเนสนาชิเดะโอเนไงชิมัสใช้แบบนี้นะคะ ถัดมาร้านเขาก็ถามว่ามีบัตรสะสมแต้มไหมบัตรสะสม point ไหมก็คือพูดว่าสตัมปุ คาโด คือบัตรสะสมแต้มนะคะแล้วมีไหมอันนี้เป็นรูปยกย่องเนาะโอโมจิเดสกะโซเรเดวะโอซึคุริอิตาชิมัสก็เป็นการบอกว่างั้นจะทำแล้วนะอันนี้เป็นรูปยกย่องแล้วก็ขอบคุณลูกค้าตามธรรมเนียมนะคะคนที่ร้านขายของหรือร้านขายอาหารที่ญี่ปุ่นเนาะก็จะตอบขอบคุณไปอาริงาโตโกไซมัชิตะ เป็นอย่างไรบ้างคะคลิปนี้ได้ฝึก ฟังแล้วก็พูดตาม เวลาเราไปซื้อทาโกยากิเราจะได้ไม่งงในดงญี่ปุ่นเนาะลองฝึก ใครสนใจ อีบุ๊กหรือว่าคอร์สภาษาญี่ปุ่นออนไลน์ของมิยิงเซนเซ แอดไลน์แล้วสามารถติดต่อแชทสอบถามได้เลยนะคะ มีคำถามก็เขียนไว้ในคอมเมนต์ แล้วเดี๋ยวจะมาทำคลิปวิดีโอตอบคำถามทุกคนค่ะ ขอบคุณมากนะคะ เราพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ พิเศษ คุณสามารถสมัครเป็นสมาชิกช่องแม่หญิงญี่ปุ่นจ่ายขั้นต่ำเพียงเดือนละ 50 บาทสำหรับแฟนตัวยง แฟนพันธุ์แท้ จ่ายเพียงเดือนละ 80 บาท แฟนพรีเมียมจ่ายเพียงเดือนละ 300 บาท อัปเดตข้อมูลทุกเดือนแล้วพบกันค่ะ